ใครเป็นสิวฝ้ากระมามุงกันตรงนี้คลีโอเปิดมา 26 ปีมีหลายสาขาทั่วประเทศและวันนี้คลีโอครีมพร้อมส่งความหน้าใสให้กับทุกคนถึงที่บ้านเลยโปรโมชั่นดีๆมีเพียบจิ้มตะกร้าได้เลยใครเป็นสิวฝ้ากระอยู่ตอนนี้ปรึกกันได้ฟรีส่งคำถามมาเลยจ้าทุกปัญหามีทางออกไม่ว่าจะเป็นสิวผดผื่นจาก PM 2.5 ที่กระหน่ำผู้คนอยู่ตอนนี้นะคะมีปัญหากันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นฝุ่นฝ้ากระหนาผิวแห้งลอกวันนี้คลีโอครีมช่วยได้ยืนยันจากลูกค้าจริงมากกว่าแสนรายเลยวันนี้ส่งให้ถึงที่บ้านมีโปรโมชั่นมีคูปองมีจัดส่งฟรีเยอะมากเก็บได้เก็บเลยนะคะแล้วอยากได้อะไรทักมาปรึกเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นสิวแบบไหนคลีโอก็ช่วยได้ผดผื่นเม็ดเล็กๆมีครีมละลายทำให้ผดผื่นหลุดออกได้เองล้างหน้าต่อด้วยโฟมทำให้ลดความมันลดการเกิดสิวมีส่วนผสมของ BHA นะคะเพราะ มันจะค่อยๆผลัดเซลล์ผิวเนี่ยออกทีละน้อยละน้อยและทำให้สิวเราเนี่ยค่อยๆหลุดแต่สิวอุดตันยังไงเราก็ต้องกดออกช่วยนะคะโฟมล้างหน้าตัวดีตัวเลิศแค่100 กว่าบาทใครกดได้กดเลยนะคะยังไม่พอมีคูปองส่งฟรีนะตอนนี้นะหน้าจ้องใสนะไม่ว่าจะวันสำคัญอะไรก็แล้วแต่หน้าสดเราต้องรอดนะเซรั่มช่วยให้ทำให้สิวลดลงและทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นเนาะเพราะผิวเราแข็งแรงขึ้นเราก็จะมีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำและที่สำคัญตัวสครับกาแฟพวกเราอย่ามองข้ามนะถ้าเราไม่ได้สครับชั้นหนังกำพร้าชั้นขี้ไคลให้หลุดออกเวลาเราทาครีมมันก็จะไม่ค่อยซึมถึงรากขนนั่นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมครีมดีๆที่เราซื้อมามันไม่ค่อยเห็นผลจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้จัดการตัวที่มันตายแล้วไอ้พวกชั้นหนังกำพร้าชั้นขี้ไคลเนี่ยให้มันหลุดออกเวลาเราทาครีมมันก็เลยซึมไม่ดีไงมันก็เลยเห็นผลไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ครีมแบบถูกที่ถึงเราถึงจะได้ผลลัพธ์ดูรีวิวเยอะสุดเลยณจุดนี้ของคลีโอเข้าไปดูในช่องต่อๆหรือทุกช่องทางโซเชียลนะคะมี 12 สาขาทั่วประเทศทักมาจิ้มตะกร้ามาแล้วทักแชทมามีของฟรีให้ทุกออเดอร์ ถ้าอยู่จังหวัดที่เรามีสาขาอยู่แถมทรีทเมนต์บำรุงผิวหรือเลเซอร์หน้าใส ให้อีกเอาเลยกดตะกร้าเลยใครเร็วใครด่วนใครได้รีวิวเยอะจึ้งมากๆไม่ว่าจะเป็นสิวผู้ชายสิวผู้หญิงสิวที่อกที่ตัวที่หลังหรือเป็นฝ้าเป็นกระนะคะครีมของเรามีหลากหลาย ที่จะช่วยตอบสนองให้ทุกคนได้หน้าได้ผลลัพธ์ที่แบบ ดั่งใจทุกคนเลยสวัสดีทุกคนที่เข้ามาอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อย อยากได้ตัวไหนมีปัญหาผิวเรื่องอะไรพิมพ์มาบอกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าตัวไหนเหมาะสำหรับผิวแบบไหน ดูรีวิวของเราเยอะมากๆนะคะ รีวิวยืนยันจากลูกค้าจริง เป็นสิวผดสิวผื่นสิวอุดตันนะคะ เริ่มต้นจากการล้างหน้าให้ถูกวิธี ล้างหน้าให้ถูกวิธีทำแบบไหน ต้องล้างมือก่อนล้างหน้า เชื้อโรคที่เยอะที่สุดตอนนี้อยู่ที่มือ แล้วก็มือถือพ่นแอลกอฮอล์ที่มือถือด้วย อย่าคิดว่าไม่มีโควิดแล้วไม่พ่นนะคะ ถ้าเราเอามือสกปรกจับมือถือที่สกปรกแล้วมาจับที่หน้า ยังไงเราก็เป็นสิวไม่หายสักที เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการรักษาความสะอาดที่มือและพยายามอย่าเอามือมาแคะแกะเกาที่หน้าเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะล้างหน้าต่อด้วยโฟม คนเป็นสิวอยากจะให้ใช้โฟมที่ไม่มีฟอง เพราะยิ่งมีฟองจะยิ่งระคายเคืองและทำให้สิวอักเสบหัวหนองเนี่ยไม่แห้งไม่หายสักที ล้างหน้าเสร็จรีบเอากระดาษทิชชู่ซับนะคะ ค่อยๆซับไม่เช็ดนะ ยิ่งเช็ดจะยิ่งระคายเคือง ซับให้แห้ง หลังจากนั้นลงต่อด้วยเซรั่มที่ลดการเกิดสิวลดการอักเสบลดรอยแดง และบำรุงต่อด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผิว เพิ่มปราการปกป้องผิว ถ้าผิวของเราแข็งแรงนะคะ เราก็จะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำยากขึ้นและที่สำคัญอย่ามองข้ามครีมกันแดด ครีมกันแดดต้องทาแบบถูกที่ถึง ถูกที่ถึงทายังไงนะคะ ต้องทาแบบถูกต้องไม่ว่าจะอยู่กลางวันทั้งในร่มออกแดดเราต้องทา หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าทำงานอยู่ในร่มไม่ต้องทาครีมกันแดดก็ได้ อันนี้เข้าใจผิดมากๆเลยนะคะ แสง UV มีอยู่ทุกที่และสะท้อนเข้ามาในบ้านเราได้ตลอดและที่สำคัญแสงสีฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอมือถือหน้าจอโทรศัพท์ มีแสงสีฟ้าที่ทำให้หน้าเราหมองคล้ำได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้อาบน้ำแล้วนอนนะกลางคืนก็ยังจำเป็นที่จะต้องทาครีมกันแดด เราไปเที่ยวดิ้งแดงนั่งเจอแสงสีพวกเนี้ยทำให้เป็นหน้าเป็นหมองคล้ำได้หมดเลย และที่สำคัญกลับบ้านเวลาดิ้งแดงดังอย่าลืมล้างหน้า สาวๆหรือหนุ่มๆถ้าไม่ล้างหน้านะคะ แล้วนอนไปเลยพร้อมกับเมคอัพพร้อมกับคราบไคลสิ่งสกปรกมันก็ทำให้เป็นสิวซ้ำๆซากๆและไม่หายสักทีเนาะดูแลเรื่องความสะอาดหลังจากนั้น ก็มาบำรุงผิวให้แข็งแรง บำรุงผิวให้แข็งแรงก็ต้องดูละตอนนี้มีปัญหาอะไร มีปัญหาสิวใช้ตัว Acne Serum มีปัญหาฝ้ากระใช้ Bright Serum นะ Bright Serum ก็จะช่วยให้ลดฝ้ากระจุดด่างดำที่เป็นอยู่และทำให้หน้าผ่องขึ้น สว่างกระจ่างใสขึ้นเนาะ แล้วอยากได้อะไรจิ้มตะกร้าได้เลย มีคูปองส่งฟรี มีส่วนลดมากมายเลย จิ้มเลยนะคะ ส่งถึงที่บ้าน และยังไม่พอ ถ้าอยู่ในจังหวัดที่เรามีสาขา ทักแชทมาค่ะ ทักแชทมาค่ะ ทำหน้าฟรีทุกออเดอร์ค่ะ ทักแชทมาเลยนะคะ แล้ว กันแดด ทาตอนเช้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวตลอดทั้งวัน ต้องพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดเพิ่มระหว่างวันด้วย เพราะการทาครีมกันแดดตอนเช้าเนี่ยเราต้องทา2ข้อนิ้วชี้แล้วนะ พอเราออกบ้านมาปุ๊บบางคนขี่มอเตอร์ไซค์เหงื่อไหลใครย้อยเอากระดาษทิชชู่ซับหน้าโอกันแดดก็หลุดออกหมดแล้วจ้าเพราะฉะนั้นการทาครีมกันแดดเพิ่มระหว่างวันก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่แต่งหน้าหรือสาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราควรจะใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่กันแดดพ่นเพิ่มมันจะง่ายมากๆและช่วงที่ PM 2.5 เยอะตอนนี้นะตัวสเปรย์น้ำแร่กันแดดของเรานะคะมีคาโมไมล์ลดการระคายเคืองลดผดลดผื่นที่ทำให้ผิวของเราเกิดผื่นคันอยู่ตอนนี้ด้วยและล็อกเมคอัพทำให้ติดทนนานอยู่ในห้องแอร์หน้าแห้งผิวแห้งพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดเลยค่ะทั้งบำรุงและปกป้องผิวเราจากรังสี UV และแสงสีฟ้าวันนี้มีปัญหาตรงไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำคลีโอช่วยได้บอกมาเลยอยากจะแก้ปัญหาจุดไหนจิ้มที่ตะกร้าได้เลยส่งฟรีและแถมของดีให้ทุกออเดอร์ทักแชทมาเลยเรามี 12 สาขาทั่วประเทศเนาะ12 สาขามีทั้งเชียงใหม่เชียงรายแม่สายฝางขอนแก่นอุดรพิษณุโลกน่าน ไหนอ่ะ กรุงเทพมีที่รังสิตนะคะแล้วก็ มีไหนพะเยามี2สาขาทั้งในเมืองแล้วก็หน้ามอเลยนะใครอยู่จังหวัดที่เรามีสาขาจิ้มตะกร้าแล้วทักแชทมาเอาของฟรีทำหน้าฟรีกันเลยนะคะ มีปัญหาส่วนไหนปรึกกันมาได้เลยปรึกกันมาได้เลยถ้าอยากให้ปรึกแบบชัดเจนนะส่งรูปมาทางแชทเลยเราจะได้ดูว่าผิวปัญหาแบบไหนแล้วจิ้มตะกร้าเลยค่ะจิ้มตะกร้าแล้วบอกจังหวัดนะคะมีของฟรีของแถมให้ทุกออเดอร์ทักมาเลยใครต้องการ ช่วยให้ผิวเป็นแบบไหนทักมาบอกกันเลยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจส้มด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยมี เคล็ดลับความงามดีๆเยอะแยะมากมายเลยใครมีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำคลีโอยืนหนึ่งนะคะเปิดมา26ปีแล้วไม่ดีได้ไงล่ะรีวิวเราเยอะสุด search ดูเลยนะคะ26ปีนะคะไม่ใช่ธรรมดาถ้าไม่เจ๋งจริง ไม่เขาเรียกอะไรอะ ไม่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เนาะไม่ได้ขิงนะแต่เทพจริงๆขอบอกเลยนะคะใครมีปัญหาอะไรปรึกกันเข้ามาได้เลยค่ะอยากได้ความหน้าใสแบบไหนอยากได้หน้าใสไร้สิวนะจิ้มตะกร้านะปักหมุดเลยอันนี้ปักหมุดโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้ คือถ้าไม่ได้ใช้แล้วนะสิวขึ้นถ้าได้ใช้แล้วสิวไม่ขึ้นคนที่เป็นสิวสิวจะลดลงคนที่หน้ามันความมันจะลดลง100 กว่าบาทใครจิ้มได้จิ้มเลยใครมีส่วนลดบางคนได้แค่100 เดียวนะคะจิ้มได้จิ้มเลยค่ะแล้วทักแชทมาอยู่จังหวัดไหนรับของ แถมเนาะความหน้าใสแบบจุกๆค่ะ รีวิวเราแน่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวผู้หญิง สิวผู้ชาย สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวหัวหนองนะคะ สิวผด สิวผื่นที่เกิดจากฝุ่น PM 2.5 ตอนนี้คลีโอเอาอยู่นะ กดในตะกร้าได้เลยนะคะ Acne Serum Acne Foam Acne Cream นะคะ ทั้งล้างหน้าให้สะอาด ลดการเกิดสิวใหม่ ลดความมัน แล้วก็ทำให้เรากลับมาเป็นสิวได้ยากขึ้น สิวที่เป็นอยู่ก็จะแห้งจะหายนะคะ แล้วก็รอยแดงด้วยที่กังวลอยู่ก็จะค่อยๆจางลงนะรอยแดงถ้าปล่อยไว้นานไปเจอแสง UV จะกลายเป็นรอยดำได้ เพราะฉะนั้นกันแดดสำคัญ โดยเฉพาะคนเป็นสิวต้องเลือกกันแดดที่บอบบางอ่อนโยนไม่อุดตันไม่ทำให้เกิดสิวใหม่ ถ้าเราไม่ทาครีมกันแดดรอยสิวนะจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายสิวหายหน้าก็เหลือรอยอีก เพราะฉะนั้นไม่อยากเป็นสิวไม่อยากเป็นรอยดำไม่อยากเป็นหลุมสิวรีบจิ้มในตะกร้าเลย ขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ที่กดให้กันเนาะ ใครมีคำถามอยากจะปรึกษาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำพิมพ์มาได้เลย ใครอยากจะละเอียดเน้นชัดกว่านั้นถ่ายรูปส่งทางแชทได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องกังวลใจไปจิ้มตะกร้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เริ่มต้นจากการล้างหน้าให้สะอาดจิ้มโฟมล้างหน้าตอนนี้ มีคูปองส่งฟรีมีส่วนลดเยอะแยะมากมาย ใครเป็น ID ใหม่จะยิ่งได้ส่วนลดเยอะมากบางคนจิ้มได้แค่100เดียวอ่ะส่งฟรีด้วยเลิศมาก แค่โฟมล้างหน้านะ หน้าเราก็จะลดความมันลดการเกิดสิว แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลยถ้าขาดสิวขึ้น เพราะว่าในโฟมของเรามี BHA ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วย ชั้นหนังกำพร้าชั้นขี้ไคลเซลล์ที่ตายแล้วเราต้องผลัดออกด้วย ถ้าไม่งั้นมันก็ทำให้ผิวของเราหมองคล้ำหรือแห้งกร้านทาครีมทาอะไรก็ไม่ซึมถึงรากขนนะคะ ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ตอนนี้เนาะใครอยู่จังหวัดไหนคลีโอเรามี 12 สาขานะคะ เชียงใหม่เชียงรายฝาง ลำปางพะเยา น่าน อุดรขอนแก่น แม่สายนะคะ พิษณุโลก รังสิตเนาะกดตะกร้าจิ้มตะกร้าได้เลย แถมทำหน้าใสฟรีทุกออเดอร์ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นทักแชทบอกได้เลยเนาะใครมีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำมีทั้ง Acne Cream มีทั้ง Acne Clear แล้วก็มี Bright Serum สำหรับคนที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำด้วย ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วย จิ้มตะกร้าแล้วทักแชทเลย จิ้มตะกร้าแล้วทักแชทด้วยว่าอยู่จังหวัดไหนใกล้สาขาไหนไปทำหน้าสาขานั้นได้เลยนะคะ ทุกออเดอร์ไม่ต้องกังวลใจไปปรึกษาฟรีแถมของดีให้ด้วย ใครมีคำถามอะไรไม่สะดวกพิมพ์หน้าไลฟ์กดแชทได้เลยนะคะ ส่งรูปให้ดูก่อน เราจะได้แนะนำให้ตรงจุดเนาะขอบคุณหัวใจรัวๆ ขอกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เราจะมีเกมเล่นทุกวันที่1ด้วย มีคอร์สหน้าใสฟรี มี อั่งเปาเงินสดให้ด้วยนะคะ นี่ครีมในตำนานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Acne Cream Acne Clear โหคลีโอเปิดมาแล้วกว่า 26 ปี ไม่ดีได้ไงล่ะ มี 12 สาขาทั่วประเทศ การันตีจากลูกค้าจริงมากกว่าแสนรายเลยนะ ไปดูรีวิวได้เยอะสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสิวผู้หญิง สิวผู้ชาย สิวอักเสบ สิวหัวหนอง สิวอุดตัน สิวผด สิวผื่น และตอนนี้เนาะ PM 2.5 เยอะมาก ไม่ต้องกังวลใจไป ที่คลีโอเราช่วยจัดการได้ สเปรย์น้ำแร่กันแดดเราเลิศมาก ใครอยากหน้าใสแบบนี้นะคะ หน้าสดเราต้องรอด ไม่แต่งหน้า หน้าสดเราก็รอด เรามีตัว Skin Booster เซรั่มที่ช่วยลดรอยดำ ลดรอยแดงนะ ที่สำคัญกันแดด กันแดดสำคัญสุดๆเลย ถ้าไม่กันแดดนะคะ แสง UV และแสงสีฟ้าที่อยู่ในหน้าจอมือถือ หน้าจอโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ต่างๆ ทำให้หน้าเราหมองคล้ำได้ เราควรจะปกป้องผิวเราทุกชั่วโมงเลย ด้วยการพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดด แล้วคลีโอเปิดมากว่า 26 ปีได้รับรางวัลการันตีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ลูกสาวคลีโอเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่จบแผนกเสริมความงามทุกคน ตัวนี้เป็นกันแดดรุ่น limited นะ ตัวนี้ต้องจองเท่านั้น ของมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะใช้ดีมากแม่ ใช้ดีมากเวอร์ มีทั้งบำรุงและกันแดดในตัวเดียวนะคะ และที่สำคัญทาเกลี่ยง่าย คนที่เป็นสิวหนักๆนะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะ ไม่ต้องไปค้นหารีวิว ไม่ต้องไปสืบเสาะให้เสียเวลา คลีโอมาช่วยคุณแล้ว หนักแค่ไหนเราก็จัดการได้และเอาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะหนักหนาแค่ไหนคลีโอจัดการได้และเอาอยู่ หลังจากนั้นเราก็จะมาช่วยเรื่องรอยสิว เรื่องหลุมสิวเนาะ ตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้เลิศมากๆ ตัวนี้ลดความมันลดการเกิดสิวใหม่ และก็ปรับ pH balance บนใบหน้าให้สมดุลไม่แห้งตึงจนเกินไป รีวิวเราเยอะมากๆ เยอะสุดๆเลย อยากดูรีวิวไปดูในกก.ได้เลยนะคะ โอ้โห แบบเยอะฝุดๆ และในช่องของตต.ของเรานะคะ มีรีวิวเยอะมากยืนยันจากลูกค้าจริง ใครมีปัญหาอะไร ทักเลย ทักเลย กดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Acne Clear ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะ ผดผื่นเม็ดเล็กๆมันจะหลุดออกได้เองเลย ใครมีปัญหาเรื่องสิวเซียนทาตรงจมูกไว้ ผดผื่นสิวเซียนไขมันอุดตันจะค่อยๆหลุดออกนะคะ รีวิวเยอะสุดณจุดนี้ ไม่รู้จะบอกว่าเยอะขนาดไหนให้ไปดูเอาเองเนาะใครอยากได้อะไรจิ้มในตะกร้าค่ะ จิ้มในตะกร้าเลย ใครมีคูปองส่วนลดส่งฟรีด้วยเนาะ ตัวสครับกาแฟตัวนี้เลิศมากและไม่มองข้าม มองข้ามไม่ได้ตัวนี้ คือมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก เวลาเราทาครีมทาอะไรก็จะซึมถึงรากขนได้ดีขึ้นเนาะ ยืนยันจากลูกค้าจริง คนที่เป็นฝ้าเป็นกระไม่ว่าจะหนาขนาดไหนนะคะ มาดูรีวิวของเรา เยอะสุดๆนะ การทาครีมต้องทาต่อเนื่อง เราเป็นฝ้าเป็นกระมานานหลายปี การทาครีมแค่วัน2วันไม่เห็นผลนะคะ อย่างน้อยต้อง 2 อาทิตย์ถึง 1 เดือนขึ้นไป ทาสม่ำเสมอเช้าเย็น และที่ขาดไม่ได้ก็คือครีมกันแดด ครีมส่งมาแค่ไหนมากแค่ไหนเป็นพันๆขวดก็ไม่พอขายนะคะ ใครอยากได้จิ้มตะกร้าเลย มีคูปองมีส่วนลดเยอะแยะมากมาย ขอบคุณหัวใจส้มรัวๆ ขอบคุณหัวใจรัวๆ แล้วก็ดอกกุหลาบด้วยนะคะ ใครอยากได้อะไรจิ้มที่ตะกร้าเลยนะคะอาจจะมีส่งฟรี แล้วก็ บางคนได้ส่วนลดเยอะแยะมากมายเลย การันตีนะคะ มีรีวิวเยอะมากมาย เปิดมา 26 ปีแล้ว ได้รับรางวัลมาตรฐานเยอะแยะมากมายเลย อยากได้อะไรจิ้มตะกร้าเลยค่ะ จิ้มตะกร้าเลยค่ะ ของเราเทพจริงๆนะคะ ไม่ได้ขิงนะ แต่เทพจริงๆ ขอบอกรีวิวเยอะสุดๆ ณ จุดนี้นะคะใครอยากได้อะไรจิ้มตะกร้า ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันตอนนี้นะคะ ขอบคุณหัวใจส้มด้วย ขอบคุณหัวใจรัวๆด้วย ใครอยากหน้าใสขอให้ไว้ใจคลีโอ จิ้มตะกร้าได้เลย มีของแถมทุกออเดอร์นะคะ อยู่ใกล้จังหวัดไหนไปทำหน้าใสจังหวัดนั้นเลย แล้วเจอกันทุกสาขา ใครมีปัญหาทักแชททัก inbox ได้เลย ขอบคุณหัวใจรัวๆ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ ขอให้ทุกคนหน้าใสและมีความสุข มีปัญหาอะไรปรึกที่คลีโอได้เลย รีวิวเยอะสุดณจุดนี้
你就这样闯进我的心窝，是你让我看见港口沙漠开出花一朵，是你让我想要每天为你写一首情歌，用最浪漫的副歌，你也轻轻的附和，也是坚定着我们的选择。